หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้แสดงว่าคุณคือคนที่องค์พ่อพระพิฆเนศเลือกให้ได้รับพรอันยิ่งใหญ่นะคะCongratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนี่คือสวรรค์สรรสร้างให้คุณได้เจอคลิปนี้เพราะเป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณคือผู้ที่ถูกเลือกนั่นเอง เลือกให้ได้รับพรอันยิ่งใหญ่ เลือกให้ได้รับรางวัลอันยิ่งใหญ่ เลือกให้ได้รับเงินก้อนใหญ่ เลือกให้ได้รับความสมหวังอันยิ่งใหญ่ ช่วงเทศกาลคเณศจตุรถีนะวันที่ 27 สิงหาหรือถึง 6 กันยาต้องบอกเลยว่าดวงชะตาของคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นดวงชะตาของผู้ที่ถูกเลือกเลือกให้ได้รับรางวัลเลือกให้ได้รับของขวัญเลือกให้ได้รับพรอันยิ่งใหญ่เลือกให้ได้รับมีความสมหวังเนาะแล้วก็เป็นไปดังใจเลือกให้คุณได้รับรางวัลชีวิตอันยิ่งใหญ่ในช่วงเวลานี้นั่นเอง โชคลาภจะมากมีเงินทองจะมากมายความสุขสมหวังจะมากหลายความสำเร็จต้องบอกเลยว่าถล่มทลายอย่างแน่นอนนะ27 สิงหานะเป็นถึง 6 กันยาเป็นช่วงระยะเวลาเทศกาลคเณศจตุรถีต้องบอกเลยว่าคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้นะดวงชะตามีความสัมพันธ์กับองค์พ่อพระพิฆเนศหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าความเชื่อความศรัทธาของคุณจะส่งผลให้คุณได้รับในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณปรารถนาเพราะว่าช่วงเวลานี้ต้องบอกเลยขาขึ้นของดวงชะตาของคุณมีโอกาสสุขสมหวังดังใจชีวิตเข้าใกล้ความสุขความสำเร็จเข้าไปทุกทีช่วงระยะเวลาเทศกาลคเณศจตุรถี 27 สิงหาถึง 6 กันยายนนี้ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสมีโชคดีมีโอกาสมีโชคลาภมีโอกาสมีความร่ำรวยและสุขสมหวังในรอบด้านแน่นอน